สวัสดีครับผมบูมนะครับวันนี้มีสินค้าดีๆมารีวิวกันอีกแล้วนะครับนี่นั่นเองนะผมรอ1วันได้รับของเลยนะครับนั่นก็คือสร้อยข้อมือสแตนเลสนั่นเองนะครับราคาถูกมากๆเลยครับผมราคาแค่7 บาทเท่านั้น นะครับโอเคแล้วเรามาแกะกันเลยนะครับจากการที่เขาแพ็คมาก็ดีนะครับก็แกะเลยดีกว่า นะครับ ผมสั่งมา2ชิ้นนะครับสั่งเผื่อพี่ชายด้วยนะครับ นี่อุ้ยสวยสวยสวยความสวยสวย นี่นะครับผม โอเค ผมเอาชิ้นนี้แล้วกันนะ มาผมแกะแล้วใส่ให้ดูเลยนะครับ โอเคครับใส่แล้วก็จะเป็นแบบนี้นะ นี่นะครับนี่เป็นขนาดเห็นไหม ผมว่ามันก็ใส่ได้ดีเลยนะครับสำหรับคนมือใหญ่นี่คือมีพื้นที่เหลือเยอะเลย นะครับโอเคโดยรวมผมก็จะใส่แบบนี้นะครับ โอเคคลิปนี้มีเท่านี้นะครับลิงก์สั่งซื้ออยู่ใต้ล่างคลิปเหมือนเดิมนะครับบ๊ายบาย